กองกำลังป้องกันไคจูนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นความหวังของมนุษย์นะครับที่คงอยู่เพื่อทำการต่อกรกับเหล่าภัยร้ายอย่างพวกไคจูกันเลยล่ะครับเพราะนอกจากจะรวบรวมผู้คนที่มีทักษะและฝีมือที่ดีเอาไว้แล้วเนี่ยที่แห่งนี้นะครับก็ยังคงเป็นสถานที่ที่รวบรวมอาวุธสุดแข็งแกร่งเพื่อเอาไว้ต่อกรกับเหล่าสัตว์ประหลาดร้ายเหล่านั้นอีกด้วยเพราะงั้นวันนี้เราเลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูกันหน่อยครับว่ากองกำลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้จะมีผู้นำสุดเก่งกาจขนาดไหนกับ10ข้อควรรู้เกี่ยวกับความเทพของชิโนมิยะ อิซาโอะกันครับ
ならばその姿のまま死ぬがいい。
สำหรับคุณลุงสุดแกร่งคนนี้นะครับที่เรานั้นพอจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมาบ้างเนี่ยตั้งแต่แรกๆนะครับก็คงจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันใช่ไหมล่ะครับจนกระทั่งตัวของเขานั้นได้ทำการปรากฏตัวออกมาในบทช่วงท้ายๆของอนิเมะซีซั่นแรกแต่แค่คุณลุงโผล่ออกมานั้นนะครับก็จะได้โชว์บทบาทให้พวกเราได้เห็นกันแล้วล่ะครับว่าถึงแม้ว่าลุงแกนั้นเองครับจะเป็นคนแก่แต่แกเนี่ยก็ยังเก๋าจนเอาทำหลายๆคนเนี่ยอึ้งกันไปเลยนะครับเพราะงั้นวันนี้ทางทีมของ Anidex เลยอยากจะพาเพื่อนๆนั้นไปทำความรู้จักกับมนุษย์ผู้ใดที่ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังป้องกันไคจูว่าลุงแกนั้นจะเทพขนาดไหนกันแน่รวมไปถึง10เรื่องลับๆนะครับที่เพื่อนๆนั้นอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับคุณลุงอีกด้วยพร้อมกับพาไปดูว่าลุงแกเนี่ยเก่งเทพขนาดไหนกันแน่เพราะงั้นอย่ารอช้ากันเลยล่ะครับเราไปดูความเทพทั้ง10ข้อของตัวอิซาโอะกันครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับสำหรับเรื่องของครอบครัวของอิซาโอะนะสำหรับบ้านชิโนมิยะแล้วเนี่ยอิซาโอะนั่นเองครับเปรียบเสมือนกับเสาหลักของบ้านกันเลยก็ว่าได้ในขณะที่เรานั้นรู้จักเขาในเจนปัจจุบันนะแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับทั้งบ้านของอิซาโอะนั้นก็เป็นกองกำลังป้องกันไคจูทั้งหมดเลยล่ะครับตั้งแต่ตัวของเขาเองตัวของภรรยารวมไปถึงตัวลูกของเขาอย่างชิโนมิยะคิโครุนะครับที่ได้กลายมาเป็นกองกำลังป้องกันไคจูตามรอยพ่อและแม่ของเธออีกด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งของอิซาโอะที่เขานั้นเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะครับเป็นที่รู้จักต่อสายตาของคนทั้งประเทศด้วยการที่เขานั้นผ่านการต่อสู้รวมไปถึงศึกระหว่างไคจูระดับนัมเบอร์นะครับมาอย่างโชคโชนนั่นเลยทำให้ครอบครัวของอิซาโอะนั่นเองครับเปรียบเสมือนความกล้าหาญของมนุษย์ที่จะคอยต่อกรกับเหล่าภัยร้ายอย่างเหล่าไคจูนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับไอความกดดันนั้นเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ที่คิโครุแหละครับที่ตัวของเธอเองเนี่ยก็เหมือนกับจะต้องแบกรับนะครับในส่วนเกียรติยศที่พ่อของเธอสร้างเอาไว้จนอาจจะทำให้ภายในจิตใจของคิโครุในช่วงแรกนั่นเองครับอาจจะมีแรงผลักดันเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะกว่าคนปกติหน่อยรวมไปถึงอิซาโอะเองครับเขาก็ได้มีปมเล็กๆน้อยๆบางอย่างในอดีตอีกด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องภรรยาของเขาอีกนิดหนึ่งด้วยครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของอิซาโอะนั้นจะเปิดมาในหน้าไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยรอชมในอนิเมะซีซั่นถัดไปเนี่ยรับรองว่าการเปิดเผยปมของตัวละครนี้ออกมานะครับน่าจะสร้างแรงกระเพื่อมต่อเนื้อเรื่องก็พอสมควรเลยล่ะครับ
ならばその姿のまま死ぬがいい。
มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ครับอิซาโอะนั้นนะครับเป็นถึงอดีตหัวหน้ากองกำลังป้องกันไคจูหน่วยที่ 1 มาก่อนครับอย่างที่เรานั้นได้ทราบดีแหละครับว่าภายในเรื่องไคจูหมายเลข 8 นั้นได้มีการแบ่งกองกำลังนะครับออกมาหลายๆหน่วยด้วยกันเพื่อกระจายกำลังและเพิ่มกำลังรบนะครับในการต่อสู้กับพวกไคจูโดยยิ่งตัวเลขน้อยเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งของหน่วยนั้นๆมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวของอิซาโอะนั่นเองครับตัวของเขาเนี่ยก็เคยเป็นถึงหัวหน้าหน่วยนะครับของกองกำลังไคจูหน่วยที่ 1 ซึ่งก็แสดงให้เห็นกันแล้วนะว่าไอ้หน่วยที่1เนี่ยมันเลขน้อยสุดนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้มีปรากฏชื่อว่าเลขมีต่ำกว่านี้อีกไหมนะฮะจะมี-1จะมี0หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่นั่นเองครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะครับว่าตัวของอิซาโอะนั้นน่าจะแข็งแกร่งสุดๆในช่วงเวลานั้นเลยล่ะครับแต่ถึงในอดีตเขานั้นจะได้ชื่อว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วแต่ในปัจจุบันเรานั้นก็จะได้เห็นเขานะครับเฉิดฉาย skill การต่อสู้ให้เราได้ดูก็เรียกได้เลยล่ะครับว่าท่านอิซาโอะของเราเนี่ยยังคงมีฝีมือความเทพเป็นรอยมือเก่าของเขาเอาไว้อย่างครบถ้วนกันเลยล่ะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะแข็งแกร่งกว่าสมัยตอนที่เขายังเป็นแค่หัวหน้าหน่วยที่1เลยด้วยซ้ำเพราะในขณะนี้เนี่ยตำแหน่งของเขานะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงกันขึ้นมาแล้วนะความเทพต่างๆนะครับก็อาจจะมีเยอะขึ้นด้วย
上官から大怪獣の気配。
มาถึงข้อที่ 3 ครับอิซาโอะนั้นได้รับฉายาว่าเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กันเลยล่ะครับแน่นอนแหละครับว่าฉายานี้เนี่ยก็คงให้ใครแบบซีซัวมั่วเท่ไม่ได้หรอกนะครับแถมจะให้สถาปนาฉายานี้เนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับเพราะงั้นฉายานี้นะครับที่ตัวของอิซาโอะได้มาถือว่าเป็นของจริงอย่างแน่นอนครับอย่างเหตุผลที่เราบอกไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าความแข็งแกร่งของอิซาโอะในอดีตนะครับรวมไปถึงผลงานมากมายที่เขาได้ทำนั้นจนเพื่อนร่วมงานหลายๆคนนะครับก็ต่างยอมรับในฝีมือรวมไปถึงทักษะของอิซาโอะอย่างไร้ข้อกังขาจนถึงขั้นที่ตัวของโนงิซากะจูโซนะครับหัวหน้าของกองบัญชาการกองกำลังป้องกันไคจูฝั่งตะวันออกเนี่ยเอ่ยปากมาเลยนะครับว่าตัวของอิซาโอะนั้นเป็นบุคคลที่สมควรจะได้รับฉายาว่าเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของกองกำลังป้องกันไคจูกันเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะด้วยส่วนหนึ่งที่เขาเนี่ยทำการฝึกฝนมาตลอดเวลาในช่วงที่เขายังวัยหนุ่มการผ่านศึกต่างๆนานามากมายนะครับรวมไปถึงอาวุธที่เขาใช้อีกด้วยซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเมาส์กันในหัวข้อถัดๆไปด้านหลังนะครับเกี่ยวกับอาวุธของเขาที่เป็นอาวุธไคจูระดับ number กันเลยล่ะครับ
ようやく姿を現したな、怪獣。
ถัดมาข้อที่ 4 ครับตำแหน่งของอิซาโอะครับตัวของอิซาโอะนั้นเนี่ยได้เป็นถึงผู้บัญชาการนะครับกองกำลังป้องกันไคจูกันเลยทีเดียวอย่างที่เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่าภายในเรื่องนั้นจะมีหน่วยต่างๆหลายหน่วยที่คอยเป็นกำลังสำคัญที่ต้องต่อสู้นะครับกับเหล่าไคจูอยู่ด้วยเช่นกันซึ่งแต่ละหน่วยนั้นเองก็จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลนะครับกับหน่วยผู้บัญชาการกลางอีกทีนึงนะซึ่งตัวของอิซาโอะนั้นเองครับหลังจากที่เขาได้วางมือออกจากตำแหน่งหัวหน้าของหน่วยที่ 1 แล้วด้วยความแข็งแกร่งของเขานะครับที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเนี่ยเทียบได้มาก่อนในประวัติศาสตร์นั่นเลยทำให้อิซาโอะนั้นได้รับเชิญให้เขานั้นกลายไปเป็นผู้บัญชาการสูงสุด ของกองกำลังป้องกันไคจูนั่นเองครับเรียกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าไม่มีความสามารถจริงก็คงไม่สามารถขึ้นมาได้แน่นอนเพราะการเป็นผู้บัญชาการนี้นะครับนอกจากจะแข็งแกร่งแล้วยังต้องได้รับการยอมรับจากผู้คนภายในหน่วยอีกด้วยเพราะงั้นตำแหน่งผู้บัญชาการนี้นะครับน่าจะการันตีถึงความแข็งแกร่งของอิซาโอะได้แล้วล่ะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับตัวของอิซาโอะนั้นไม่ได้มีความสามารถนะครับเพียงแค่ด้านการต่อสู้อย่างเดียวไหวพริบต่างๆการมองคนนะครับรวมไปถึงการเลือกใช้คนการตัดสินใจการวางแผนทางการรบต่างๆนะครับตัวของอิซาโอะนั้นก็ทำได้ดีเสมอมาครับแม้ว่าเนื้อหาหลังจากนี้นะครับตัวของอิซาโอะนั้นจะได้เฉิดฉายได้มากยิ่งขึ้นแล้วครับแม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั่นเองครับตัวของอิซาโอะนั้นก็สามารถควบคุมมันได้ดีในระดับหนึ่งกันเลยล่ะครับ
武器を収めろ。
ข้อที่ 5 ครับสายตาของอิซาโอะครับตัวของอิซาโอะนั่นเองครับถือได้ว่าเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมมากๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องค่าสายตาอะไรนะครับแต่เขาเนี่ยมีความสามารถในการพิจารณาคนได้อย่างทะลุปลุกโปร่งกันเลยทีเดียวอย่างตัวของคาฟกาเองครับที่เขานั้นเนี่ยได้ถูกคนอื่นๆมองว่าตัวตนของเขานั้นกลายเป็นอันตรายแต่อิซาโอะนั่นเองครับก็ได้ให้โอกาสคนอย่างคาฟกานะครับให้โอกาสเขานะครับในฐานะมนุษย์ทำให้คาฟกานั่นเองครับได้ใช้พลังไคจูของเขาเพื่อทำการต่อกรกับภัยร้ายต่อไปได้นอกจากนั้นเองแล้วครับอิซาโอะก็ยังเป็นคนชักชวนให้นารุมิเกนมาเป็นหนึ่งนะครับในกองกำลังป้องกันไคจูจนปัจจุบันตัวของนารุมินั่นเองครับก็ได้เป็นถึงหัวหน้ากองกำลังป้องกันไคจูหน่วยที่ 1 กันเลยทีเดียวครับเพราะงั้นนอกจากทักษะการต่อสู้ที่โดดเด่นแล้วเนี่ยตัวของอิซาโอะนั้นก็ยังมีความสามารถในการคัดเลือกคนที่สามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศได้มากที่สุดครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ผู้นำที่ควรมีกันเลยก็ว่าได้ครับ ถัดมาข้อที่ 6 ครับความลับของความแข็งแกร่งของอิซาโอะครับแน่นอนแหละครับว่าตัวของอิซาโอะนั้นเนี่ยมันฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะถึงแม้ว่าอิซาโอะนั้นในปัจจุบันเขานั้นจะไม่ได้ออกไปอยู่แนวหน้าบ่อยเหมือนแต่ก่อนครับเพราะว่าในตอนนี้อิซาโอะนั้นก็จะคอยควบคุมวางแผนมากกว่าแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับฝีมือของอิซาโอะก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยเพราะเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าตัวของอิซาโอะนั้นจะเพิ่งมามีบทบาทไม่นานแต่ทักษะการต่อสู้ของเขานะครับก็สูสีตัวของคาฟกาที่ใช้พลังไคจูอย่างเต็มที่กันเลยล่ะครับนั่นก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้แล้วว่าตัวของอิซาโอะนั้นยังคงหมั่นฝึกฝนการต่อสู้อยู่ตลอดเวลาอีกทั้งเรื่องที่เขายังคงฝึกฝนร่างกายตัวเองอย่างต่อเนื่องก็เพราะว่าตัวของเขานั้นนะครับอยากจะเป็นแบบอย่างและเป้าหมายในการที่อยากจะพิชิตให้กับสมาชิกคนอื่นๆได้แข็งแกร่งมากขึ้นไปอย่างตัวของนารุมิเกนนั่นเองครับตัวของอิซาโอะเนี่ยเวลาเห็นนารุมิเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมานะครับอิซาโอะนั่นเองครับตัวของเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยจะไม่ฝึกฝนตัวเองนะครับหรือไม่มีลูกฮึดขึ้นมาเนี่ยบางทีอาจจะโดนพวกนี้นะครับแซงหน้าไปได้เรียกได้ว่าแม้ว่าแกเนี่ยก็ยังอยากเก๋าและมีศักดิ์ศรีแต่พี่แกเนี่ยก็ยังเก๋าอยู่จริงๆนะครับสำหรับอิซาโอะเรียกได้ว่านอกจากทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆแล้วเนี่ยเขายังคำนึงนะครับถึงคนรุ่นหลังที่ต้องก้าวเข้ามานะครับมีบทบาทต่อจากเขาในสักวันหนึ่งอีกด้วยนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่ายกย่องนับถือภายในเรื่องมากเลยล่ะครับอีกอย่างลุกลุงแกมันเท่ตลอดเลยนะเป็นคุณลุงกล้ามตลอดเวลาเลยแม้ว่าแกจะแก่แล้วนะฮะ
私は制御可能だと判断した。
มาถึงข้อที่ 7 กันบ้างครับกับการที่ตัวของอิซาโอะนั้นมีศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยสุดแข็งแกร่งกันเลยล่ะครับสำหรับผู้บัญชาการทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขานะครับอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากมายภายในภาคสนามสักเท่าไหร่นั่นอาจจะทำให้พวกเขานะครับดูไร้พิษสงครับแต่นั่นนั้นไม่ใช่กับตัวของอิซาโอะครับเพราะว่าเขานั้นแตกต่างไปจากคนอื่นๆเพราะอย่างที่เรานั้นได้บอกไปตอนแรกนะครับว่าเขานั้นยังคงฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนนั่นเลยทำให้อิซาโอะนั้นเองครับไม่ได้ดูอ่อนกำลังลงแม้แต่นิดเดียวเลยครับและมันนั้นก็ยิ่งทำให้เราได้เห็นเด่นชัดขึ้นเมื่อตัวของอิซาโอะนั้นได้เริ่มมามีบทบาทชัดเจนในช่วงการทดสอบของคาฟการวมไปถึงบทต่อไปหลังจากนี้อีกด้วยนะจะเห็นได้ว่าตัวของอิซาโอะนั้นนอกจากจะมีทักษะในการใช้ปืนได้อย่างแม่นยำแล้วการต่อสู้ระยะประชิดนั้นก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นของถนัดของหวานของโปรดสำหรับลุงแกเลยล่ะครับเพราะการโจมตีของเขานั้นรุนแรงหนักหน่วงและรวดเร็วจนคนธรรมดานั้นแทบมองการเคลื่อนไหวไม่ออกเลยล่ะครับนั่นเลยทำให้พวกเรานั้นน่าจะคาดเดาได้ว่าตัวของอิซาโอะนั้นนะครับเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่เก่งกาจและในอนาคตนั้นเราอาจจะได้เห็นคุณลุงคนนี้ได้โชว์เทพมากขึ้นแน่นอนครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณลุงนะครับก็จะมีบทแน่นอนในซีซั่นหน้านะครับเตรียมรับฟังรับชมกันได้เลยครับ ต่อมานั้นเรามาดูข้อที่ 8 กันบ้างครับนั่นก็คือตัวของอิซาโอะนั้นเคารพคนในหน่วยป้องกันไคจูมากๆกันเลยล่ะครับแน่นอนแหละครับว่าสืบเนื่องมาจากข้อก่อนด้วยนะที่ตัวของอิซาโอะนั้นค่อนข้างเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนภายในกองกำลังป้องกันไคจูครับไม่ว่าจะด้วยทักษะการต่อสู้ของเขาหรือแม้กระทั่งความสามารถทางด้านการวางแผนนะครับหรือการจัดการทรัพยากรบุคคลก็ตามนั่นเลยทำให้อิซาโอะนั้นนะครับเปรียบเสมือนเสาหลักของกองกำลังที่อาจจะหาใครเนี่ยเทียบเคียงได้ยากครับโดยนอกจากทุกคนนั้นจะเคารพตัวของอิซาโอะแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ได้รับความเชื่อใจและไว้วางใจจากสมาชิกในกองกำลังไม่ว่าจะเป็นระดับสูงหรือระดับล่างนะครับอย่างไร้ข้อกังขาอีกด้วยอีกทั้งยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าคนผู้นั้นที่ได้ยืนหยัดต่อสู้กับไคจูอีกด้วยนั่นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะว่าตัวของอิซาโอะนั้นนะครับจะมีความสัมพันธ์ต่อกองกำลังไคจูขนาดไหน มาต่อกันที่ข้อที่ 9 ครับอิซาโอะนั้นเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นแล้วก็เข้มแข็งสุดๆเลยแหละครับเพื่อนๆหลายๆคนนั้นอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับนอกจากด้านพละกำลังที่ท่วมท้นแล้วแต่พลังใจของเขาเองนะครับก็แข็งแกร่งไม่แพ้ใครเลยล่ะครับโดยเรานั้นจะเห็นได้ว่าตัวของอิซาโอะนั้นเคยสูญเสียคนสำคัญไปจากฝีมือของไคจูนะครับซึ่งเนื้อหา part นี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ part หลังนั่นเลยทำให้อิซาโอะนั้นนะครับมุ่งมั่นที่จะกำจัดไคจูอย่างแน่วแน่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับในตอนที่เขานั้นได้ให้โอกาสคาฟกาในการพิสูจน์ตัวเองเขาก็ได้ยืนหยัดต่อสู้เพื่อทดสอบตัวของคาฟกาถึงแม้ว่าร่างกายจะสะบักสะบอมแค่ไหนก็ตามครับนั่นเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของอิซาโอะนั้นเชื่อมั่นว่าตัวของคาฟกานั้นจะสามารถควบคุมตัวเองได้และกลายมาเป็นกองกำลังสำคัญของมวลมนุษยชาติครับทำให้แม้ว่าตัวของอิซาโอะนั้นจะยืนอยู่ต่อหน้าความตายอันใกล้ก็ตามแต่เขานั้นไม่คิดจะจัดการคาฟกาลงในตอนท้ายครับ
すぐに8号を収容しろ。核が損傷している可能性がある。
และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ครับอิซาโอะเป็นผู้ใช้อาวุธนัมเบอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับแน่นอนแหละครับว่าสำหรับชายคนนี้แล้วคงไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าการที่เขานั้นจะสามารถใช้อาวุธนัมเบอร์ได้อย่างสมบูรณ์กันแล้วล่ะครับเพราะต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าการจะใช้อาวุธระดับนัมเบอร์ให้สมบูรณ์ได้นั้นนอกจากจะต้องมีความเข้ากันได้กับอาวุธที่ทำจากไคจูแล้วผู้ใช้นะครับจะต้องทำการต่อสู้กับจิตสำนึกของไคจูตัวนั้นเพื่อเอาพลังของมันนะครับแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่อีกด้วยยิ่งไคจูนัมเบอร์2นั้นนะครับที่ได้มีการกล่าวว่าเป็นไคจูที่มีความแข็งแกร่งและหยิ่งทะนงในพลังของตัวเองเป็นอย่างมากนั่นเลยทำให้การที่อิซาโอะนั้นสามารถใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ก็นับได้ว่าเขานั้นไม่ธรรมดากันเลยล่ะครับอีกทั้งยังมีการกล่าวถึงด้วยนะว่าทั้งโลกนั้นมีเพียงแค่อิซาโอะเท่านั้นที่สามารถใช้อาวุธนัมเบอร์2ได้อีกด้วยเพราะงั้นถ้าไม่ใช่ความแข็งแกร่งทั้งกายใจที่เขานั้นเหนือกว่านัมเบอร์2แล้วก็คงจะไม่สามารถใช้อาวุธนัมเบอร์ชิ้นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับโดยลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นลักษณะถุงมือนะครับซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเราน่าจะทำคลิปนะครับแยกอธิบายอีกทีเกี่ยวกับอาวุธของไคจูซึ่งจะลงรายละเอียดกันมากกว่านี้นั่นเองครับ
ならばその姿のまま死ぬがいい。
แน่นอนแหละครับว่าตัวของอิซาโอะนั้นไม่มีข้อกังขาเรื่องความแข็งแกร่งของเขาอยู่แล้วเพราะเขานั้นปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ไม่กี่ตอนในอนิเมะมันก็กลับทำให้เรานั้นรับรู้ถึงบรรยากาศที่น่าเกรงขามของเขากันเลยทีเดียวล่ะครับสมกับเป็นชายที่อยู่จุดสูงสุดบนกองกำลังไคจูกันเลยจริงๆทั้งนี้เองครับก่อนที่จะจากกันไปพวกเรานั้นอยากจะขอคำถามทิ้งทวนเพื่อนๆกันหน่อยว่าถ้าอิซาโอะนั้นได้ต่อสู้กับคาฟกาจริงๆเนี่ยคิดว่าใครนะครับจะเป็นฝ่ายชนะยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรากันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอปิดหน้าสารานุกรมเล่มนี้ลงก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรับชมกันเสมอมาสวัสดีครับ
すぐに8号を収容しろ。核が損傷している可能性がある。から大怪獣の気配も。